เอายัง
ไป ลูกค้าเอารถมาขาย
<laughs> สวัสดีครับลูกค้า
มาคุยด้วยเขาหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ขออนุญาตอัดคลิปหน่อยหนึงได้อยู่อยู่ทางไหนเนี่ย
อยู่เสิงสางโคราช
โอ้โคราชพุ่นวะ
เสิงสางอำเภอเสิงสาง
อ๋อ อำเภอเสิงสางคือมาได้ขายไก่แท้แถว
อยู่
ไกลที่ไหนคอยมาโรงเกลือประจำมาซื้อของประจำ
โคราชคือว่าขาย อ๋อ
ไม่เห็นในเฟซ
คอยดูสามคนอย่างไร
อ่ะ สามคน
เสียเบี้ยก็ดูประจำ
อ๋
นี่
แกติดตาม
อ ครับ
บอกว่ามาขายเจนนี่ว่าไม่ไม่ไม่จะมาขายที่นี่
เอามาขายให้นี่ดีกว่า
เออ
เออ
อ๋อ
แล้วทักหาเสียเสียเสียไม่เสียไม่เลยให้เบอร์น้อง
<laughs> อ่า
อ่าโอเค
อ่า
นี่มามาจากโคราชเลยครับ
ค่ะ
เสิงสางก็มาทางประคำ
อ๋อ
ตาพญาก็มาทางรักเล็ก
อ๋อครับ
ที่ ทางปาชีดาละ
เราขายแล้วไปออกตัวไหนใหม่
มีอยู่เรือชัยอยู่เดียวแล้ว
ยัง
นี่เหลือใช้เลย
ลูกลูกชายเขาอยากได้พวกสี่ประตูจะให้เขามาดู
มาพาลูกชายมาหน่อย
ลูกชายคนโตนะชายคน
อ่า
อ่าอ่าใช่
เล็กมีลูกชายสองคน
อ่า
อ๋อ
ลูกชายคนเล็กก็ขายให้เสียเสียมแล้วคันนึง
อืมใช่สีเหลืองเหลืองเมื่อก่อนนะรถพวกรถซิ่งเมื่อก่อน
เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ซื้อรถซิ่งแล้ว
เดี๋ยวนี้รถซิ่งไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะพามาซื้อใช่ไหม
ดี
เดี๋ยวจะพามาซื้ออีกลูกชาย
พามาซื้อนะเพราะว่าตอนเนี้ยราคารถก็ค่อนข้างดี
ลูกชาย ต้องหลังปีใหม่นู่นแหละ
ใช่ใช่ถูกกว่ารถใหม่คันนึงต้องมีสองสามแสน
อืม
มาซื้อได้เลยเนาะ
เขาอยากได้อยู่เขาเขาเขากรีดยางแค่ตัวเขาเขายกสวนยางเขาสามสิบไร่เขากรีด
จัด
โอ้ปะโถ
ยางไปคนเดียวเขาไม่มีเมียไม่มีเมีย
ย <laughs> ก ยกสวนยางอีก
ไม่มีเมียอืมสบายแล้วรวยแล้วนะ แล้วนี่เซลล์ผมสั่งข้าวสั่งปลาให้ยังครับ
สั่ง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยเนาะ
เขาสั่งข้าวให้กินแล้วเนาะ
ไม่ตกบกพร่องเลย
สั่งแล้ว
โอ้บริการดีไหมฮะ
อ๋อ
ค่ะดีเดี๋ยวจะไปเชียร์คนคนมาที่นี่เยอะ
ดีมาก
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
นี่
เพราะว่าทางทางบ้านก็ค้าขายอยู่ขาย
ครับขอบคุณครับ
ขายของก็ทำ
ได้ครับได้ครับ
สวนทุเรียนทำสวนยาง
ครับ
ขายของด้วยอะไรด้วย
ทีนี้พอดีมันมันมันรถมันไม่ได้ใช้ทีนี้ก็เลยอยาก save ตัวเองเพราะว่าเราแก่แล้ว
อ๋อไม่ค่อยได้ใช้ โอเคได้เนาะเอาที่จำเป็นก่อน
ใช่
นั่นแหละ
อันไหนไม่จำเป็นก็ตัดออกไปก่อนเก็บเงินสดก่อนเนาะ
ใช่
ก็จะเอาเงินไปลงทุนทุเรียนซื้อปุ๋ยใส่
อ่าโอเค
กำลังออกดอก
ทำอยู่กี่ไร่ทุเรียน
ก็ยังว่า ว่าจะขอค่าน้ำมันกลับโอ้ยสัก
ยี่สิบไร่
อืม
หน่อย
นะ
ตึงตึงแล้วตึงแล้ว
ทำมาสองคันคนละคันเหมือนกันเหมือนกัน
อื
มาทั้งสองคัน
ม
นี่เสียบิ๊
ตึงแล้ว
นะเชีย
กซื้อแพงที่สุดในประเทศไทยแล้วเออ
ตึงแล้วตึงแล้วตึงแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเชียร์เข้ามาซื้อที่เนี่ย
ไม่ต้องห่วงหรอกผมไม่ไม่เหมือนแบบที่อื่นแบบพอเรียกมาเสร็จปุ๊บอ่ะมานั่งกดอีกนู่นนี่นั่นอีกอ่ะคุยไว้ราคาไหนถ้าเกิดสวยจริงก็ตามราคานั้น
ครับผม
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดมันได้ตามนั้นก็ตามนั้นเลยครับ
อืม
เพราะเราก็ไม่ได้ตีเผื่ออะไรเยอะแยะอยู่แล้วเนาะ
ใช่
โอเค
เห็นรถสวยๆทุกคันเลย
รถสวยทุกคัน
ได้ ไว้มีโอกาสมาซื้อผมสักคัน
มามาแท้เลยครับ
ไอไอไอ มีมีมีการแนะนำให้หรือเปล่า
มีมีค่าแนะนำให้คันละห้าพัน
นานหนา
ห้าพัน
ใช่ค่าแนะนำคันละห้าพันเอ้าต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ใครก็จะแนะนำฟรีมึงบ้าเปล่า
ทำการค้าต่ออีก
เออ เมื่อยเมื่อยเมื่อยปากพูดแล้วต้อง
มานะแนะนำลูกเนี่ย
แนะนำแล้วจะพามา
ฟรีอีก
เออ
อ่า
ถ้าเอาลูกมาซื้อก็ต้องให้ด้วยครับ
นั่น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 
อ่าได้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 
โอเค
มาด้วยนะจำหน้าได้มาด้วยนะ
มาด้วยนะอ่าพาลูกมาเลยเดี๋ยวให้ไม่มีปัญหาเลี้ยงข้าวด้วยซ้ำเออ
เอาเบอร์ไว้ด้วยแกจะมาหลังปีใหม่
มีมีลายอยู่มีลายอยู่
อ่า
เออ
มีลายอยู่
โทรโทรตามไปนะ
หลังปีใหม่โทรนำกันเลย
เที่ยง
พี่ได้มาขายนี่หนูก็โทรจิกทุกวันแล้ว
ไม่รู้เที่ยงเที่ยงคืนหนึ่งนาทีโทรตามเลยหลังปีใหม่นะโอเคยังไง
ขออนุญาตดูรถนะ
เดี๋ยวอันนี้ก็เหลือทำเอกสารนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
นะฝากดูแลลูกค้าด้วยนะติดขัดยังไงแจ้งนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปดูรถลูกค้าหน่อยเรา
น้องสาวเขาเขาขาวกว่าใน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 มือถือ
ไปดูรถหน่อย
อ่า
อ๋อโอเค
ในมือถือดำในขาว
<laughs> โอเค
ต้องคนคนถ่ายแล้วมันถ่ายไงถ่ายดำ
เออเอาดูรถหน่อยดูรถหน่อย
อ่ะพอดีเลยได้ซื้อขายเรียบร้อยแล้ว
อ่า
นะคันนี้ใครสนใจก็มานะ
อีซู มิว เอ็กซ์ ตัวออนิก
New X
เป็นล้าน
Onyx รถใหม่เป็นล้านเหรอ
เป็นล้านนี่น่าใช่นะ
เครื่อง สามพันเบาะปรับไฟฟ้า
เครื่องสามพันเป็นล้าน ออนิกนะตัวออนิกเบาะหนัง วิ่งแปดหมื่นโล
แปดหมื่นโลอันนี้สตาร์ทอ่ะ เผื่อพี่น้องเขาจะเฮ้ยพอดีเลยอยากซื้อรถบ้าน
อ่า
เห็นเจ้าของเก่ามาขายพอดี
อ่า มือเดียวป้ายแดง
<laughs> มือเดียวป้ายแดง
แต่รถน่าจะเป็นรถต่างจังหวัดนะวิ่งแดงหน่อย
ขอกุญแจไปอยู่
มีกุญแจเปล่า
<laughs>
ซื้ออีกแล้ว ซื้อบื้อนะ
แกต้องอยู่ในรถ
<laughs> เออ
multifunction พวงมาลัย
อ่าแปดหมื่นแท้
แปดหมื่นโล สวยงามเบาะไฟฟ้า
อ่า อ่า โอ้มึงนั่งบอกกูยุบเลยเสมไอ้ห่า ลูกค้าก็มาบอกดีๆเอาดับดับเครื่องหน่อยดับเครื่องหน่อย
<laughs> โอ้สวยกิ๊กเลย
เอาเดิมนะ เหลือแค่ผมไปทำความสะอาดให้มันเลี่ยมๆหน่อยสวยเลยคันนี้
มีตำหนินิดนึงนี่ตรงนี้กันชน
อ๋อกันชนเดี๋ยวไปเก็บสี
อ่าเก็บสี
อันไหนเก็บบอกเก็บนี่นี่เก็บนะเดี๋ยวไปเก็บอ่ะ
อ่า หรือใครอยากได้แบบไม่เก็บ ตัดราคาตัดได้ทักหลังไมค์
กูว่ากูว่ารถรถอย่างนี้เอาไปเก็บก่อนดีกว่า
<laughs> เอาเผื่อพี่น้องก็ดูคลิปอยู่
อ่ะได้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 เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
เออ <laughs> เสียบิ๊กอย่าเพิ่งไปทำนะเดี๋ยวผมขอตัดราคาพิเศษเลยโทรมาได้เลย
เออ เออ
สวยงาม นะแล้วก็กราบสวัสดีปีใหม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับปีใหม่นี้ไม่หยุดเปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
อ่าใครจะเข้ามาแต่รบกวนทักหรือโทรมาก่อนเพราะว่าเซลล์เขาก็จะมีเวรอยู่แต่จะอยู่น้อยคนสองคนสามคน
ผมเปิดอาทิตย์ละแปดวัน
<laughs> ทำไม
อ่ะก็มีแปดวันไง
อ๋ออีเจ็ดไม่เหรอ
เจ็ดเจ็ดวันมันน้อยไปเอาแปดไปเลย
<laughs>
แอร์ดิจิตอลนะฮะ
สวยงาม ปีใหม่นี้ใครจะพาเพื่อนพาพ่อพาแม่มาเที่ยวที่สระแก้ว
เพจเดิม มี มีบุบหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเก็บงานให้เนาะ
เดี๋ยวไปเคาะเอา
สวยงามเครื่องสามพัน
เพจเดิม
ดินพวกนี้โคราชอาจจะเป็นดินแดงหน่อยแต่ไม่เป็นไรรถพวกนี้ล้างล้างก็ออกเพราะรถมันเดิม
ดินแดง ขับอย่างเดียวไม่เน้นล้างเน้นขับไม่เน้นล้าง
อืมครับ <laughs> เดี๋ยวเขาบอกเขาจอดอย่างเดียวเลย
เดี๋ยว
ใช่
ไม่ล้างด้วย
<laughs> โอ้ฝาโปร่งไม่เคยถอดเลย
เออ
ฝาโปร่งไม่เคยถอดเลย เม็ดอาร์คเดิม
ก็ถึงบอกไงล้างยังไม่เคยล้างเลยถอดคงไม่ต้องถอดหรอก
อืม สวยกิฟ ฝาโปร่งเดิมเม็ดอาร์คเดิมเครื่องเดิม
นะ ตอนนี้เป็นเทวดาตกสวรรค์อยู่
อืม
เดี๋ยวให้กลับไปสวรรค์อีกแป๊บนึง
ราคายังไม่ตั้งราคายังไม่ตั้งเดี๋ยวรอสักครู่ให้เขาเซ็นเขาเซ็นเอกสารให้เขาขายเขาก่อน
แล้วล้างให้ ใช่ลูกค้ายังอยู่เดี๋ยวตั้งไปเดี๋ยวไม่ขายแล้วไปขายเองดีกว่า
เออ
เออ เดี๋ยวลูกค้าได้ยิน
<laughs> เออเอาถ้าใครสนใจก็ทักหลังบ้านหลังไมค์มา
เออ
นะ
ยางพร้อมยางพร้อมเนี่ยยางปีเลยเนี่ย
สวยงาม
ทำทรงนะทำทรงทำทรงทำทรงดูรู้เรื่อง
<laughs> สายตายังมาดีอยู่ครับ
โอ้ยนี่
<laughs> ไหน
ขอบอะไรขอบอะไร
อ๋อ
ยางปียี่สิบสาม
ขอบอะไร
ทำทรงแบบดูแบบดูรู้อะ
ตา
ฮะ ยางเบอร์นี่เบอร์อยู่นี่สองแปดห้าหกสี่สิบแปด
อ่า
มึงไปหาอะไร
หาเบอร์ยางหาปีไง
เฮ้ย ทำตรงทุกเรื่อง นะอ่าโอเค
โอเคครับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้
ครับ
นะใครอยากจะซื้ออยากจะขายนะมากันได้เลยนะครับไม่ว่าจะวันหยุดปีใหม่วันไหนเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เปิดตลอด
นะเปิดทุกแปดวัน
อ่ะ
นะเปิดยี่สิบแปดชั่วโมง
ได้ปีใหม่นี้ใครแวะผ่านไปผ่านมามาเที่ยวสระแก้วก็แวะมากินข้าวบิ๊กสระแก้วได้
อ่า แวะมาเล่นได้นะ
อ่า
แวะมากินได้อยู่ไม่อยู่ไม่รู้ นะโอเคยังไงฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ